กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับกาแฟดีๆ Milly Coffee นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะใครที่ต้องการที่จะดื่มกาแฟอร่อยแต่เป็นเบาหวานความดันก็ดื่มได้นะตัวนี้มีหญ้าหวานนะฮะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยนะฮะพี่เต๋าดื่มไปเนี่ยพุงยุบนะฮะพุงยุบไม่พอเอวเนี่ยมันคอดลงด้วยเช่นเดียวกันแขนที่มันเล็กๆมันก็ลีบลงมาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเราก็ไปดูส่วนประกอบของ Milly Coffee นั่นเองแล้วก็มี psyllium husk psyllium husk ทำให้คุณอิ่มแล้วก็ขับถ่ายได้ดี2สาหร่ายอะไรนะสาหร่ายสไปรูลีน่าเวลาคุณผอมแล้วคุณจะไม่โทรมผอมในที่นี้หมายความว่าคุณไม่มีออกเวลาออกกำลังกายนะคะ คุณทานตัวนี้ไปเมื่อวานเนี่ยกว่าจะได้กินข้าวเนี่ย2 ทุ่ม 2 ทุ่มเพราะมันยังอิ่มอยู่เลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสารสกัดจากถั่วขาวช่วยดักแป้งนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะนะฮะวันนี้ Milly Coffee ไม่อยากพูดเยอะนะเพราะว่าเป็นสินค้าที่อร่อยมากแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าจัดโปรไปได้แบบว่า ฟ้าผ่าฟ้าแลบมากนะคุณผู้ชมนะฮะ1กล่องหลายคนบอกว่าเป็นพันแน่เลยไม่ค่ะเจ้าของบอกเลยว่ามาเปิดตัวกับรายการของเรา1กล่อง199 บาทไหนบอก900ตกใจใช่ไหม199 บาทเท่านั้นนะคะซื้อ2กล่อง389 3กล่อง579แถมแก้วกาแฟนะคะแต่ถ้าเกิดคุณซื้อ4กล่องซึ่งก็ยังไม่แพงอะค่ะ สำหรับคนที่ต้องการจะดูแลรูปร่างทั้งชายทั้งหญิงนี่นะคะ779แถมแก้วกาแฟและก็ทุกส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วยเช่นเดียวกันสนใจสั่งซื้อ Milly Coffee นะฮะกาแฟดีๆนะพี่เต๋าบอกเลยว่าอันนี้ของจริงด้วยนะฮะเพราะเรากินทุกวัน 0634943656 0634943656 นะฮะแล้วไลน์แอดต่างๆขึ้นด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะรีบสั่งก่อนที่โปรจะเปลี่ยนรีบสั่งก่อนที่สินค้าจะหมดแล้วก็ผลิตไม่ทันนะคะ มากันที่ข่าวของซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยณเดชน์คูกิมิยะนะคะ ลั่นญาญ่าไม่ห่วงเรื่องของการใส่ชุดต่อยมวยไม่หวั่นอาการหอบจะกำเริบนะคะเป็นเพราะณเดชน์คูกิมิยะพระเอกชื่อดังโพสต์ภาพกำลังซ้อมมวยพร้อมกับนะฮะเขาบอกว่า อะไรอะฝันมานานแล้วว่าอยากไปดูมวยไทยเนี่ยเขาบอกไปดูมวยเหรอ ติดขอบสนามสักแมตช์ หลายคนก็โฟกัสที่ชุดและก็หุ่นของน้องณเดชน์เนี่ยนะฮะ แต่ก็ไม่วายก็มีดราม่าไปว่าแล้วเป็นหอบทำได้เหรอครับนู่นนี่นั่นเพราะว่าตอนนั้นน้องณเดชน์ไปเกณฑ์อาหารที่ขอนแก่นปะขอนแก่นเนาะแล้วก็บอกกับทางสัสดีว่าเป็นหอบก็เลยไม่ได้เกณฑ์อาหารเพราะเป็นโรคนะฮะ แต่ว่าก็ออกกำลังกายแต่จริงๆแล้วคนเป็นหอบหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็สามารถจะออกกำลังกายได้นะคะโดยณเดชน์บอกว่าอยากต่อยมวยคือจะเห็นว่า ตอนท้ายเนี่ยก็แค่อยากจะขอบัตรดูมวยนะฮะข้างสนามเฉยๆไม่ได้จะไปต่อยกับใครหรอก นะฮะต้องใช้หน้าหากินอยู่ถูกต้องแต่ถ้ามีโอกาส ในชีวิตจริงๆก็คงจะสนุกดีถ้าเราได้นะครับบอกได้ซ้อมก็ได้ชกเพราะเรานี่ก็เป็นเด็กเทอะไรนะเทควันโดเก่าเราก็เคยเรียนเคยแข่งไม่กลัวเสียโฉมแต่ก็หนูไม่ได้ลูกเพราะว่าหนูเป็นพระเอกลูกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนะคิ้วแตกคางแตกฟันหักไม่ได้นะลูกนะ มีพวกสนับศอกสนับเข่ามี head guard นะคะแต่หุ่นเราก็กำยำอยู่ใหญ่อยู่นะคะ คือออกกำลังกายได้เล่นอะไรได้หมดแต่ต่อยไม่ได้ค่ะลูกเพราะว่าเราขายหล่อค่ะลูกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหน้ามันเป็นแผลเป็นนะลูกหลายคนก็เขาเป็นห่วงอาการเก่าเราก็เลยเคยเป็นหอบถ้าหนักๆ ก็มีขึ้นแต่ถ้าเกิดอยู่ในความพอเกินเขาบอกถ้าเกิดอยู่ในความพอดีก็ไม่อันตรายเราก็รู้ว่า limit ตัวเองเป็นยังไงบางทีก็โดนกลิ่นทินเนอร์ควันสีบ้างก็มีไอหลอดลมก็ตีบแล้วนะคะชุดต่อยมวยมันมีสั้นกว่านี้อีกให้ญาญ่าสแกนก่อน ชุดมันควรจะสั้นกว่านี้นะคะเพราะว่าแม่อยากเห็นต้นขาที่สูงกว่านี้ค่ะลูกเหมือนน้องเจมส์จีที่ใส่กางเกงวิ่งนะคะแล้วมีคนไปแอบถ่ายอะค่ะเขาห่วงไหมไม่หรอกครับเขาเห็นบ่อยแล้วนะคะ นะคะ ก็ เขาก็จริงๆคนเป็นหอบมันต้องออกกำลังกายได้นะคะ แล้วเขาก็จะรู้ limit ตัวเองว่าอ่ะออกกำลังกายประมาณนี้ แล้วก็โอเคณเดชน์เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเขาเรียกว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาอ้วนจำได้ป่ะ แล้วก็ตอนหลังเขากลับมาผอมเหมือนเดิมก็หล่อเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายมันไม่ผิดหรอกค่ะการเดินการทำงานการวิ่งไม่ใช่การจ็อกกิ้งเบาๆเนี่ยมันก็ทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรเนี่ยหมอจะบอกตลอดขนาดเพื่อนพี่เป็น stroke หัวฟาดพื้นลงไปเนี่ยสุดท้ายก็ต้องออกกำลังกายด้วยการเดินบนสนามหญ้าเดินบนนู้นบนนี้เพราะว่าการออกกำลังกายมันจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อเสริมสร้างการเต้นของหัวใจแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าเราได้รับออกซิเจนดีๆอย่างเต็มปอดด้วยเช่นเดียวกันนะฮะหมอจะบอกแล้วค่ะ ต่อให้เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณยังมีเวลาในการออกกำลังกายได้เขาก็จะบอกว่าถ้าออกได้ก็ออกเยอะแต่อย่าหักโหมนะคะ อ่ะ ต้องเตเหรอ ต้องเตคือใครไหนเอาภาพขึ้นหน่อยได้ไหมคุ้นๆอ๋อ โดนขุดนะคะภาพชู3นิ้วปราศัยไล่เผด็จการปี63แต่ต้องเตเขาเป็นเดือนคณะนะ เป็นเดือนมหาลัยนะรายได้ทะลุ500 ล้านไปแล้วสำหรับภาพยนตร์ในจักรวาลไทยบ้านนะคะ The Series โอ้โหแข่งกับอันนี้มาเวลเลยเหรออย่างนะคะสัปเหร่อนะคะหลังเปิดตัวไปได้เพียง3 สัปดาห์นะคะด้วยผลงานการกำกับของผู้กำกับมาเซอร์น้องต้องเตทิตินะคะศิษย์เขาบอกศิษย์เก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยมหาสารคามอ๋อ ที่เดียวกับอีลูกสาวฉันอีชมเชย ล่าสุดนะทาง Facebook นะสหภาพนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีนะคะอันนี้เขาโซจริงๆนะตอนเขาประกวดดาวเดือนเขาหล่อเลยนะ กับผู้กำกับ ร้อยล้านคนนี้ด้วยนะคะทว่าภาพที่ใช้ลงในเพจกลับเป็นภาพนะคะในขณะที่นะคะต้องเตเนี่ยนะคะ ชู 3 นิ้ว และก็ขึ้นเวทีปราศรัยไล่เผด็จการปี 63 ที่จัดขึ้นณอาคารแปดเหลี่ยมมหาวิทยาลัยการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยแคปชั่นว่าวันนี้ครบรอบ 3 ปีแล้วเวทีต้านเผด็จการณลานแปดเหลี่ยม มหาวิทยาลัยสารคาม และก็ขอแสดงความยินดีกับผู้กำกับร้อยล้านนะคะท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตที่มองว่าต้องเตเป็นผู้กำกับที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ ทำให้นะคะหลายคนพร้อมจะ support เข้าไปรับชมภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อกันอย่างเนืองแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะมหาวิทยาลัยนี้เขาก็เต็มที่เขาก็เป็น เอาพูดง่ายๆเขาก็เป็นแก๊งอันนี้แหละค่ะนะครับทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกทางด้านการเมืองไม่ผิดหรอกค่ะนะคะแต่ว่าชอบต้องเตตอนประกวดดาวเดือนนะคะตอนประกวดดาวเดือนเขาไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะตอนประกวดดาวเดือนมหาสารคามเนี่ยเขาหล่อมากนะคะเขาหล่อมากนะคะเราไม่มีภาพใช่ไหมรัน เดี๋ยวรันตัดภาพใส่เพิ่มมาได้ไหม รู้สึกว่าเขาจะเอามาลงแล้วนะเขาหล่อมากเลยนะคะแต่ว่าพอเขามาทำหนังภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อเนี่ยแล้วก็ประสบความสำเร็จทะลุไป 500-600 ล้านเนี่ย เขาก็เปลี่ยนตัวเองเลยนะคะเพราะว่าความหล่อมันอยู่ได้ไม่นานแต่ความติดความเป็นตัวเองนี่นะคะมันจะอยู่ได้นานเพราะขายความเป็นตัวเองไงคะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จในการสร้างภาพยนตร์เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ตอนมาใหม่ๆเลยเนี่ยถ้าเกิดคุณเอามาเปรียบเทียบกันคุณจะไม่เชื่อว่าเป็นเขา คุณจะไม่เชื่อว่าเป็นเขาเลยนะคะเพราะว่ามันคนละเรื่องคนละลุคเป็นผมสั้นจัดฟันหน้าตาน่ารักนะคะแต่ต้องเตคนนี้เขาจะเป็นอีก character หนึ่งแล้วเป็นอีก character หนึ่งแล้วนะคะเพราะก็อยู่ในวงการภาพยนตร์แล้วนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่าผู้กำกับดังๆหลายคนที่กำกับหนังแล้วเจ๊งนะคะเยอะแยะมากมายในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วเนาะฝากไว้ด้วยนะคะมิลลี่คอฟฟี่นะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะเรียกร่างเรียกหุ่นของคุณกลับมาถ้าคุณไม่มีเวลาออกกำลังกายมิลลี่คอฟฟี่เอาอยู่ค่ะไซเลมฮัททำให้คุณอิ่มกินเช้าเย็นยังไม่หิวเลยไอ้นี่โดนกับตัวนะคะกินเช้าแม่ง2 ทุ่มยังไม่หิวเลยนะคะแล้วก็สาหร่ายสไปรูลีน่าทำให้เราไม่โทรมถั่วขาวช่วยดักจับแป้งนะคุณผู้ชมนะฮะไม่อยากพูดเยอะนะคะเพราะว่าของดีเก็บไว้กินคนเดียวดีกว่านะคะ1กล่อง199ไม่แพง2กล่อง389 3กล่อง579แก้วกาแฟฟรี4กล่อง779แก้วกาแฟฟรีนะคะอ่ะแล้วก็ฟรีทุกออเดอร์ด้วยเช่นเดียวกัน 0634943656 0634943656 นะคะแล้วก็สแกน QR code ทุกอย่างเนี่ยข้างล่างขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ